เป็นนักกีฬานักวิ่งทุกท่าน ขอให้ วิ่งด้วยความสุขนะครับ ขอให้วิ่ง สิบ กิโล ก็ขอให้ท่านวิ่งด้วยความสุขแล้ว
ภูเก็ตอยู่ไหนฮะ อ่า นักกีฬาชายของเรา สุดยอดยินดีด้วยค่ะ หมายเลขอะไรขอเปิดหมายเลขดูหน่อยแล้ว
ต้องมีความตระหนัก ในเรื่องของจิตสาธารณะมีผมได้กล่าวนะครับปัจจุบันเราต้องเสริมในเรื่องของท่องเที่ยวด้วยกับประเทศชาติครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผมขอขอบพระคุณครับ ครับขอบพระคุณมากครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญตัวแทนจาก
ครับวันนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม We Run Thailand We Run Phuket นะครับเช้านี้เราก็จะมีกิจกรรม ซี เอส อาร์ นะครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ให้ความสำคัญแล้วก็เราทำสม่ำเสมอนะครับที่เราตัดสินใจเลือกที่มาทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่ภูเก็ตนะครับก็เนื่องจากว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยอย่างที่ทราบกันว่าเป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจของภูเก็ตเองเนี่ยก็พึ่งพาการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะเราก็กิจกรรมเนี่ยเราก็มาปลูกป่ากันนะครับแล้วก็มีการมอบพันธุ์กุ้งนะครับแล้วก็รวมรวมถึงเรื่องของการทำความสะอาดนะครับเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับเราจะดูตามชายหาดต่างๆเนี่ยไปเก็บขยะกัน
เศรษฐกิจการท่องเที่ยวด้วยนะคะแต่
อ๋อน้ำมันก็มาเข้าเส้นชัยนี้แหละ
ลำปางเจ้า ทูตการกีฬาลำปางนี่ทูตท่องเที่ยวหนึ่งสี่เก้า ตามไปหนึ่งท่านนะแปลที่เลยห้าศูนย์หกศูนย์สุดยอดค่ะ